สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ และนี่ก็คือเกม HAY DAY และสำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาทุกคนนะคะที่มีความสงสัยว่าเรานั้นนะคะจะสามารถดักผีเสื้อได้หรือไม่นะคะ หลังจากที่ไปดูคลิปดักหมาป่าดักกบกันแล้วก็มีความสงสัยเล็กๆขึ้นมาว่าฉันนั้นน่าจะสามารถดักผีเสื้อได้หรือเปล่าและในคลิปนี้พี่มีคำตอบนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะพาทุกๆคนมาทำนะคะ วิธี ใช้อุปกรณ์หรือว่าของตกแต่งฟาร์มเนี่ยเพื่อเป็นการดึงดูดให้ผีเสื้อนะคะมาดมดอมที่ฟาร์มเรานะคะทุกคนโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะแต่พี่จะมี คำแนะนำนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่วางอุปกรณ์ดึงดูดผีเสื้อนะคะ เราต้องไปวางแบบใกล้ๆชายป่าหรือว่านี่นะคะเนี่ยสมมติว่าเราเห็นเพื่อนผีเสื้อนะคะเนี่ยบิน2ตัวบินวนอยู่แถวนี้เนี่ย ให้เรานะคะนำดอกไม้มาวางนะคะซึ่งดอกไม้เนี่ยก็จะต้องเป็นดอกไม้ที่มันดึงดูดผีเสื้อนะคะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาดอกไม้ที่ดึงดูดผีเสื้อกันเลยนะคะเราคลิกมาแล้วก็คลิกที่รูปดอกไม้นะคะเลื่อนไป เรื่อยๆแล้วก็เป็นดอกไม้ที่มันราคาไม่แพงด้วยนะคะน้องๆทุกคนนี่นะคะสังเกตง่ายๆนะคะเมื่อเราเห็นดอกไม้เนี่ยมันก็จะมีข้างล่างเขียนว่าดึงดูดผีเสื้อนะคะซึ่งแต่ก่อน พี่ก็ไม่แน่ใจนะคะเหมือนแต่ก่อนเนี่ยจะไม่มีข้อความด้านล่างบอกแบบนี้หรือว่ามีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่คราวนี้เนี่ยพี่ก็เพิ่งได้มาสังเกตนะคะแล้วก็ได้ลองทำดูปรากฏว่าก็มีผีเสื้อมาจริงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูก็ไม่ถึงกับว่าสมหวังแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะเดี๋ยวพี่จะวางดอกนี้ตอนนี้พี่มีทั้งหมด6กระถางนะคะพี่ก็จะเอามาวางเรียงๆกันไว้ พี่แนะนำนะคะการวางเนี่ยเราต้องวางให้ติดแบบพวกชายป่านะคะแบบว่า ให้มีเพื่อนผีเสื้อนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะถ้าเราเอาไปวางตรงกลางเลยเนี่ย เหมือนกับว่าผีเสื้อเขาก็จะหาไม่เจอแล้วก็ใช้เวลานานกว่าที่เขาจะได้ไปแบบ ดมดอมดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีดอกเดซี่ด้วยนะคะดอกเดซี่เนี่ยก็สามารถดึงดูดผีเสื้อได้เหมือนกันโอเคพี่ก็จะวางไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีน้องผีเสื้อมาไหมนะคะ เฮเดจะหลอกเราหรือเปล่านะคะ เท่าที่พี่จำได้นะคะ เหมือนจะมีตัวนี้ด้วยนะคะ ที่สามารถดึงดูดผีเสื้อได้นะคะ พี่ก็จะวางไป เฮ้ย เขามาแล้วทุกคนมาแล้ว นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะมีผีเสื้อบินมาแล้วนะทุกคน นี่ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ พี่เพิ่งจะวาง อันนี้ก็คือทฤษฎีที่เป็นความจริงนะคะ ที่ HAY DAY ได้บอกว่า วิธีที่เราจะดึงดูดผีเสื้อให้มาที่ฟาร์มเราเยอะๆเนี่ย ก็จะต้องทำแบบนี้นะคะ ให้มีดอกไม้พวกนี้นะคะ ซึ่ง ไม่ใช่ว่า จะมีแค่ดอกไหนดอกหนึ่งนะคะ ให้มีพวกนี้เลย แล้วก็พี่รู้สึกว่าน่าจะมีอีกดอกหนึ่งที่เป็นสีม่วงๆนะคะทุกคน คิดว่า แต่ละพันธุ์ของดอกไม้นะคะ ก็จะดึงดูดผีเสื้อหลากสีนะคะ ต่างสีมานะ พี่จะเอาอันนี้มาด้วย ฟาร์มนี้ก็มีตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จิ้งจกร้องทักแล้วทุกคน อุ๊ย หมดตังค์แล้วอ่ะ นี่ ตอนนี้ก็คือผีเสื้อแบบมาเยอะอะ เราก็จะทำเป็นเหมือนสวนดอกไม้นะคะ และเพิ่มความเป็นแบบธรรมชาติสมจริงขึ้นมาหน่อยด้วย ผีเสื้อนะคะทุกคน ตะกี้เนี่ยมีแค่2ตัว หรือว่าแบบมองเผินๆก็คือไม่มีสักตัวเลยใช่ไหมทุกคน แล้วพอเราเอาดอกไม้พวกนี้มาวางเนี่ย ผีเสื้อก็จะบินมาเต็มเลยนะคะทุกคนตอนนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครถามว่าแล้วแบบว่าเราจะดักให้ผีเสื้อเนี่ยไม่ไปจากฟาร์มเราเลยได้หรือเปล่าแบบนี้ก็คือมันไม่ได้นะคะทุกคน คือการที่เราดักหมาป่าได้เนี่ยเป็นเพราะว่าหมาป่าเนี่ยเขาใช้แบบสี่เท้าเดินมาที่ฟาร์มเรา เราก็เลยใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยดักเพื่อไม่ให้แบบ กันบั๊กไม่ให้เขาเดินวาร์ปออกไปได้นะคะ ผีเสื้อเนี่ยก็วาร์ปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการมีดอกไม้เนี่ยจะทำให้เขาแบบไม่หายไปนะคะเห็นไหม2ตัว3ตัวสักพักก็จะบินกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเขาจะไม่หายไปไหนตราบใดที่เรายังมีดอกไม้นะคะ ผีเสื้อเราดักไม่ได้เพราะว่าเขาบินบนอากาศนะคะ ทุกคนเราจะใช้อะไรไปบักเขาในเมื่อเขาบินบนอากาศต่อให้เราบักอยู่ที่พื้นเขาก็บินขึ้นอยู่ดี นึกออกใช่ไหมคะทุกคน และนี่ก็เป็นวิธีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พี่เอามาแชร์ทุกๆคนนะคะสำหรับคนที่แบบอยากจะมีผีเสื้อเยอะๆในฟาร์ม อยากจะให้ฟาร์มเนี้ยมีผีเสื้อมาแบบดอมดมดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นวิธีแก้ขัดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ HAY DAY เขาได้นำมาให้เรานะคะ ทุกคนอาจจะไม่ สมดั่งใจคนที่ต้องการแบบให้มีผีเสื้อแบบแตกกระจายเหมือนตอนที่เราแกะกล่องที่เราซื้อแบบพวกเครื่องผลิตมาใช่ไหมเวลาเราเปิดโบกก็คือผีเสื้อจะบินกระจายออกมาเต็มใช่ไหมมันก็จะไม่ประมาณนั้นนะคะทุกคนเขาก็จะอิงความเป็นธรรมชาติและความแบบสมจริงนิดนึงนะคะแล้วก็น่าผิดหวังตรงที่เราดักเขาไม่ได้นะคะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีวิธีที่จะทำให้เขานะคะบินมาที่ฟาร์มเราได้เยอะขึ้นนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสังเกตที่ฟาร์มตัวเองเลยนะคะถ้าไม่มีดอกไม้พวกนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีผีเสื้อมาเลยนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราวางผีเสื้อก็จะบินมาแบบ เยอะนะคะทุกคนถือว่าเยอะกว่าปกตินะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะคะพี่ก็คงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คนที่ต้องการมีผีเสื้อที่ฟาร์มเนี่ยสมหวังดั่งใจนิดนึงนะคะทุกคนต่อให้เราดักไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยเราก็มีวิธีที่ทำให้เขาบินมาที่ฟาร์มเราเยอะๆเนาะ โอเคค่ะถ้าหากว่าใครนะคะชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อใครนะคะพี่ก็ฝากทุกๆคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าพี่จะเอาอะไรมาแชร์กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย